มีการ walk out จะมีการอะไรผมนั่งแล้วผมก็ตัวเย็นวาบอ้าวซวยอีกแล้ว เจอบรรยากาศเดิมๆอีกแล้ว ผมไม่นึกนะว่าจะเจอเหตุการณ์นี้นะครับผมคิดว่า เรากำลังวาง ผมคิดแบบที่คุณโชติบอกว่านี่ทั้งหมดเรากำลังจะวางแผนการที่จะ เขาเรียกอะไร คือเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสมาคมเราอีกครั้งหนึ่งก็โอเคก็โดดลงมาแต่พอมันกลายเป็นการเริ่มแข่งแย่งปุ๊บเนี่ย มันเปลี่ยนไปทันที ผมไม่พร้อมจริงๆนะครับในแง่ของการชน แต่ถ้า นี่คือสมาคมวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสงขลา แต่ถ้าบอกว่านี่คือการแลกกันในการที่จะกู้แผ่นดิน ผมไม่ถอย นะฮะ เอาให้ถึงเลือดถึงเนื้อผมก็สู้ถ้าเป็นเรื่องของแผ่นดินของชาตินะครับถ้าเป็นเรื่องชาติศาสนาเนี่ยพระมหากษัตริย์ผมว่าผมสู้แต่ถ้าเป็นเรื่องสังคม คือมันเป็นเรื่องที่ ขอให้อยู่แล้วมีความสบายใจมันเป็นเรื่องของกลุ่มบุคคลกันนั่นเองแต่ถ้ามาแล้วต้องไม่สบายใจไม่เอาดีกว่าเพราะอยู่แบบไม่มีศัตรูน่าจะดีกว่านะหลายคนก็คงคืออย่ายึดถือเลยครับไม่มีประโยชน์ถ้ามาแล้วไม่มีเพื่อนมาแล้วถ้ายิ้มมาแล้วเกิดความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นแต่ถ้ามาแล้วต้องคอยระแวงกันมันไม่มีประโยชน์อ่ะ ผมมีอะไรดีๆผมก็ไม่อยาก จะเสนอเพราะว่าเสนอไปแล้วเดี๋ยวก็จะเกิดการลอกเลียนแบบมันกลายเป็นอย่างนี้ไปหมดมันก็ไม่ก่อประโยชน์อะไรแล้วสิ่ง ที่สำคัญที่สุดอายุมาถึงขนาดนี้เราพบความจริงว่า ความเครียด ความที่เราต้องมานั่งคิดเรื่องกลยุทธ์ กับกลุ่มด้วยกันเนี่ยมันทำลายชีวิตเราหนักมากเลย แล้วทำให้เราเนี่ยสุขภาพเสียด้วยไม่มีประโยชน์นะไม่สนุกไม่เหมือนตอนอายุ30กว่านี่ยังไงก็ได้ลุยนะมันเลยวัยแล้วครับขอบคุณครับ